สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ก็จะกินข้าวกับไข่ต้มนี่ค่ะโตโร่มากินแล้วค่ะ
หมูว่ามาไม่ใช่บ่
เอ้ยอร่อยไหม
ว่า ใจหรอก ถ้าบ่เอาไปเอาอะไร โอ้เราไม่เอาต้มจ้ะ
มันต้มใส่หม้อน้อย
โตโร่ มานั่งกินดีๆ
ต้มมื้อเช้า บ่ได้ใส่อันนี้
อร่อยไหม
มันเหม็นก็มีง่ายคือหยังนี่แล้วปากจอ มันมีแต่ไม้ ไม่ระดับ
วันนี้ผมกินไข่ วันนี้หนูกินไข่ค่ะ
ข้าว
หนูมาโชว์กินไข่นะคะวันนี้
หมอมันก็มีอยู่หมอ เอาข้าวก็บ่ไงหรอก ร่วมละ280 280 บาท
นี่น้ำหมูบ่เอามาไว้ใส่ของ
ยังไม่กินอีก
คนซื้อข้าวกัน
อ๋อเหรอ
ได้เงินนั่นล่ะเฮ็ดครัว
พอแล้วเหรอ พอแล้วเหรอ
แม่เนี่ยแม่ถือยาบาท นี่มันบ่หัว เอาไว้นั่นล่ะแม่เดี๋ยวครัวมันจะได้ เนี่ยมันถูหามันบาท ระวังเอาตัว เป็นบาทเลย เอาเงินถึงจะแม่ละ เขาไปตีกว่า
ยังไม่ชอบเท่าไหร่หรอ ไม่ชอบเท่าไหร่ค่ะ หนูชอบไหมหนูชอบไข่ไหม ไม่กินอีกแล้ว หนูไม่กินอีกแล้วเหรอ ไข่นะ ไม่ชอบเท่าไหร่หรอ <laughs> ไปไหน บ๊ายบาย